สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบร่วมกับสถาบันวิทยาการจัดการแห่งแปซิฟิกจังหวัดพะเยาจัดกิจกรรมจุดหมายผู้บริโภค Consumer Destination ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการคุ้มครองผู้บริโภคในเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมซึ่งสคบและสถาบันวิทยาการจัดการแห่งแปซิฟิกมีจุดมุ่งหมายให้นักเรียนนักศึกษาของสถาบันและประชาชนในชุมชนเข้าใจเข้าถึงกระบวนการคุ้มครองผู้บริโภคตามกฎหมาย
ครับสำหรับในปัจจุบันนะครับก็ผู้บริโภคถือเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในปัจจุบันเพราะว่าทุกคนนะครับถือว่าเป็นผู้บริโภคทั้งหมดนะครับนั้นในกระบวนการของการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการที่ผู้บริโภคนั้นควรจะต้องรู้นะครับเข้าใจและตระหนักนะครับถึงสิทธิของผู้บริโภคนะครับตลอดถึงกระบวนการนะครับแล้วก็การช่วยเหลือและการเยียวยานะครับของกลุ่มผู้บริโภคด้วยกันเองนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคในปัจจุบันนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่ง ในสถานการณ์ของออนไลน์ด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นจะต้องอยู่ในสถานการณ์หรือว่าอยู่ในโลกออนไลน์นะครับมีการซื้อขายนะครับและประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับในปัจจุบันก็มีเยอะด้วยนะครับดังนั้นการที่เราจะรู้ถึงสิทธิ์นะครับและกระบวนการของการคุ้มครองผู้บริโภคนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้บริโภคในในปัจจุบันนั่นเองนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของสถาบันนะครับในการที่จะบริหารจัดการนะครับหรือว่าการที่จะเพิ่มเครือข่ายของผู้บริโภคที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือกระบวนการของการให้ความรู้นะครับ รวมถึงการรณรงค์นะครับให้กับนักเรียนนักศึกษานะครับที่อยู่ในสถาบันนั้นเข้าใจและตระหนักถึงนะครับสิทธิของการเป็นผู้บริโภคที่ดีนะครับรวมถึงนะครับการตั้งของชมรมนะครับในการคุ้มครองผู้บริโภคในสถาบันนะครับเพื่อที่จะที่จะได้มีกลไกและมีกลุ่มรวมถึงเครือข่ายนะครับในการที่จะผนึกกำลังนะครับของนักศึกษาในสถาบันวิทยาการจัดการแห่งแปซิฟิกนะครับรวมถึง วิทยาลัยเทคนิคชัยชัยพันพงศ์ด้วยนั่นเองนะครับแล้วนะครับนอกเหนือจากนี้เราก็ได้มีกระบวนการในการที่จะเผยแพร่นะครับแล้วก็สร้างพลังนะครับรวมไปถึงของคนในชุมชนที่อยู่ในละแวกสถาบันของเรานะครับนั่นเองนะครับ
ภายในงานได้จัดให้มีการเสวนาเรื่องผู้บริโภคกับปัญหาการป้องกันและมาตรการการคุ้มครองผู้บริโภคในปัจจุบันซึ่งวิทยากรได้พูดถึงการคุ้มครองผู้บริโภคแนวทางการป้องกันปัญหาที่ผู้บริโภคต้องใช้ความรอบคอบและระมัดระวังในการซื้อหรือใช้สินค้าและบริการต่างๆโดยเฉพาะปัญหาจากธุรกรรมออนไลน์ในปัจจุบันประชาชนต้องติดตามข่าวสารศึกษาข้อมูลสินค้าอย่างละเอียดถี่ถ้วนยิ่งได้ผลประโยชน์มากยิ่งต้องระวังและรวมถึงการกระจายอำนาจการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งประชาชนทุกคนต้องเข้าถึงการคุ้มครองผู้บริโภคได้ในทุกท้องที่ นอกจากนี้คณะผู้บริหารของสถาบันวิทยาการจัดการแห่งแปซิฟิก ผู้บริหารสคบ สำนักงานจังหวัดพะเยา นักเรียน นักศึกษา และประชาชน ร่วมรณรงค์ ผู้บริโภคยุคใหม่ ใส่ใจการคุ้มครองผู้บริโภค และคนรุ่นใหม่ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า และยังมีการจัดแสดงผลงานนิทรรศการด้านการคุ้มครองผู้บริโภคของนักศึกษา นิติศาสตร์บัณฑิต สถาบันวิทยาการจัดการแห่งแปซิฟิก เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริโภคเกิดการตระหนักรู้ในสิทธิและหน้าที่ของตนเอง